ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไปแล้วน้อยไปรับฟังปัญหาแล้วไปรับฟังปัญหา
หืม
ไปรับฟังปัญหาหรือว่าอยากรู้
ปัญหาของใคร
ของคุณปี
เรื่อง
บอกว่าแฟนเขาโดนย้ายหน่วยงานกระทันหัน แต่ว่าถ้าจะไปเป็นซุป ก็ไปลงกะกลางคืน
ดีสบายจะตายกลางคืนนะ
ถ้ากะกลางคืนเขาก็จะติดที่เขาจะต้องมาส่งแฟนไงตอนเช้าเนี่ย ก็เลยไม่เอา ถ้าจะเลือกให้อยู่กลางวัน ก็เลยไปเป็นกาดก็เลยลงมาเป็นรปภ
ที่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันเห็นน้อยเล่าแค่นี้น้อยไปฟังต่อแล้วนะ ก็เลยถามว่าเขาแบงค์เขาเป็น ASM หรือเปล่า ASM นี่แหละแสดงว่าต้องมีอะไรทำไมอยู่ดีๆเขาจะให้ย้ายทำไมล่ะใช่ไหมพี่เดชมันต้องมีเหตุการณ์เนาะ
ดีดีครับ
ย้ายด่วนๆแบบด่วนๆเลย
ยายเขาหยุดงานเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
คือหยุดงานหยุดกับแฟนอย่างนี้หรือเปล่าหยุดแบบ เห็นเมียหยุดก็อยากหยุดด้วยกันส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น
จริงป่ะ
มันก็ระบบมันก็เสียดิก็เป็นหัวหน้าแล้วไปหยุด
อ๋อ
เพราะเกิดเรื่องหยุดงานนี่แน่เลย
แสดงว่าก็ต้องมี
ผมเดานะผมเดานะ
แสดงว่าก็ต้องมีเหตุเนาะ ถ้าอยู่ดีๆเขาจะย้ายปุ๊บปั๊บไม่ได้เนาะต้องมีเหตุ
ใช่ใช่ ใช่ โทรเรื่องหยุดงานเนี่ยแหละโทรไปขอหยุดแล้วไม่มีคนมาแทนอย่างเงี้ย
ได้ไหมคะทันไหมเดี๋ยวนะไม่ทันนะ อ่าตอนนี้เปิดเข้ามาค่ะ นะ โอ้น้องเหนื่อยเลยวันนี้พี่เล้งให้กำลังใจน้องหน่อยวันนี้น้องงานเยอะ
มา หนูมา หนูหนู มานี่มาหาพี่เนี่ยเดี๋ยวพี่เล้งจะให้กำลังใจมา
พี่จริงหรือเปล่าพี่หรือลุง
มาอยู่ใกล้ๆลุงนี่มา
น่ะ
เข้ามาเร็ว
พี่จริง
มามา ลุงก็ไม่มีเรี่ยวมีแรงเหมือนกัน มาอยู่ใกล้ๆลุงหน่อยลุงหน้ามืดแล้ว
เมื่อเช้านี่นั่งประตูนั้นโดนทางแม่บ้านโดน
มามามาอยู่ฝั่งนี้หน่อย มาอยู่ฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งนี้มาเข้าฝั่งนี้
โดนทางแม่บ้านอะไร ไม่หนูแค่จะถามว่าเมื่อเช้าที่ไปผ่านประตูมันมีอะไรหรือเปล่า
ประตูนั่นมันก็ปิดได้แล้วไง
ใช่ใช่แล้วผู้จัดการก็ยืนตรงนั้นนานมากเลย
จะถ่ายรูปส่ง
เขา complain เราใช่ไหม
ไม่ complain เขาก็มาเขาอยากมาปิดประตูอ่ะ เขาก็มาช่วยกันปิดเขาได้ละ
อ๋อ ขอบคุณค่ะน่ารักทุกวันเลย
เขาก็มาปิดนี่ไงก็ปิดได้ ก็ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ย
เขาไม่ได้ว่าอะไรเหรอ
ไม่เขาจะไปว่าทำไมประตูมันเสียแล้วมันหลายปีแล้ว มันก็เสียไปตามอายุงานมันใช้งานทุกวันนะ มันดึงเข้าดึงออกมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
กลัวว่าเขาจะ complain แล้วเพราะว่าเห็น
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เขาแจ้งซ่อมไปแล้วเขารออะไรเนี่ย ไม่ว่าหรอกเขาแจ้งซ่อมไปแล้ว
ตั้งนานมาก
เออรออะไร รออะไรไง อืมนั่นแหละ ซ่อมแต่เมื่อวานแล้ว
เฮ้ยน็อตมันขาดนี่เปล่าน็อตมันขาด
จะไม่ให้หนูกลัวได้ไง ยืนตรงนั้นแทบไม่ไปไหนเลยนะยืนแค่ตรงนั้น
นี่ไงน็อตมันขาด
แกส่งไง น้อยก็บอกว่าพี่พี่คุณห้าโทรมาให้เอาไปกุญแจไปล็อกนี่จะไปล็อกได้ยังไงบอกไปไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวแถวยาวเขาก็ยืนอยู่ตรงนี้
ไม่ถ้าเกิดมันล็อกได้กลางคืนก็ล็อกให้แล้ว
แต่ว่าเมื่อวานช่างเขาล็อกเลยนะเมื่อวาน
เออ
ล็อกแล้วแต่ว่าสุกุนัยไปเปิดอ่า
<laughs>
สุกุนัยไม่รู้ก็เลยไปเปิด
อ่า ก็เลยเรียก
สุกุนัยก็บอกผมไม่รู้ผมก็เลยเปิด
เออ
เห็นอยู่ป้ายเหลืองๆแต่ไม่เอะใจนึกว่าเขาลืมมันเหรอ
อ๋อนึกว่าลืมป้าย
เขาบอกว่าลืมป้ายก็เลยไปเปิดก็เลยไปผลัก
อ่า ก็เลยน้อยก็บอกไปสิไปสิ